ไหม
เรียกว่า grand opening เลยหรือเปล่า
แม่มองกลางลูก
เรียกว่ายังค่ะยัง
อ้าว
เป็นคือจริงๆอ่ะเป็นตอนนี้เป็นคู่จิ้นกันใน TikTok
อ๋อ
คนอื่นไม่คิดว่าเป็นคู่จิ้นแล้วนะเขาคู่จริงเลย
พูดจริงหมดแล้วนะ
คู่จิ้นเหรอจริงก็คือเหมือนเราไม่ได้เจอกันมาตั้งแต่ตอนถ่าย MV ค่ะ
ยังไง
17 ปี
อ่า
17 ปีค่ะที่ตั้งแต่ตอนร่วมงานกันตอนนั้นค่ะตอนนั้นเบสจะอยู่ม.6 อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ผ่านเวลามาไม่เคยได้เจอกันเลย
อ่า
มาเจอกันแปลกมากโลกมันกลมมากคือกลับมาเจอกัน
อ่า
ในไลฟ์ TikTok
อ๋อ
เครื่องหมายถึงไฮไลท์เฟซไลท์หรือ
เฟซไลฟ์ค่ะ
แล้วเขาเข้ามาเหรอ
แล้วแฮกเข้ามา
แล้วเขาเข้ามา แล้วก็บอกว่าเนี่ยนางเอกผม
มี อ่า
นางเอก MV ผมอะไรเงี้ยค่ะใช่ก็เลยแบบว่ามีการคุยกันเขาก็เข้ามาดูเราไลฟ์ตลอดค่ะใช่
อ่า แล้วเขาจีบ
แล้วยังไงคือเขา
เขาจีบไหม
พอหลังจากนั้นเขายังไงคะ
เขาทักมาคุย
เขาจีบเปล่า
หรือพอเขาบอกว่าเออนางเอก MV ผมก็มีนางเอกในชีวิตจริงผมมาตามให้หลายๆอัน
จุดเริ่มต้นมันเหมือนจุดเริ่มต้นมันคือเกิดจากการที่เราไลฟ์กันครั้งแรกเขา
มองกลาง
ก็ดันแบบว่าชอบในตัวแบบ art toy ของเราเขาก็เลยส่งแบบเหมือน DM มาอะไรเงี้ยค่ะว่าเอ้ยเนี่ยพี่แบบชอบตัวนี้อะไรเงี้ยชอบตัวเดียวกันก็เลยเป็นการเริ่มต้นคุยกัน
อ่า
หาเรื่องคุยหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่รู้ว่าตรงไหนค่ะ
คือจริงๆตอนนี้ยังเป็นแค่คู่จิ้น
ก็นะตอนนี้ก็คือเป็นคู่จิ้นค่ะใช่
แต่มันชัดเจนว่าพี่เขาจีบเราไหมอะไรเงี้ยเรามีเซนส์ผู้หญิงตรงนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องนี้เบสอะไม่กล้าออกตัวว่าใครจีบเรา
อ่า
เพราะว่าบางครั้งเดี๋ยวสมัยนี้คนเขาชอบบอกว่าสมมติเราบอกว่าเขาจีบใช่ไหมเขาบอกว่าไม่ได้จีบอะไรเงี้ย
อ่า
อ๋อกลัวเป็นแบบนั้นเหรอ
กลัวเดี๋ยวเงิก
อ๋อ
ไม่แต่ว่ามันมีไหมมันมีความรู้สึกไหมที่เขามาหยอดผ่านไลฟ์หรือออก
อ่า
DM มาหามีไหมมีความรู้สึกเอ๊ะ
ก็เหมือนเขาก็คืออยากสนิทกับเรา
อ่าอยากสนิทสนม
อยากสนมด้วย
แล้วเคยได้ถามความชัดเจนจากพี่แฮก
ว่าเราเป็นอะไรกันอย่างเงี้ย
เขาก็บอกคู่จิ้น
เฮ้ย
อ้าวเหรอ
ไม่แต่เห็นกระแสต่อเพราะว่าพอคู่กันออกมาปุ๊บทุกคนคิดไปทางเดียวกันหมด
ก็ด้วยภาพอะค่ะเพราะว่าอันนั้นมันเป็นเหมือนงานจ้างเป็นงานจ้างที่เราถ่ายแบบว่าเป็นชุดแบบฟุตบอลคู่
อ๋อ
อ่า
กันค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีถ่ายแฟชั่นคู่กันอีกเดี๋ยวมีงานคู่กันอีก
เขาก็ happy birthday เราแบบ ตามโซ
เออ
เชียลนะ
เชื่อไหมว่าเบสอะเพิ่งมารู้ว่าเขาอะ Happy Birthday เบสอะทุกปีมา3 ปีติดกันแล้วแต่เราอะไม่เคยรู้ว่าเป็นเขา
อ๋อ เออเออ
เพราะว่าบางทีวันเกิดเราอะค่ะจะมีคนคอมเมนต์เยอะเราก็ไม่รู้ได้แต่กดไลค์ไปแล้วเขาก็บอกว่าแบบหนูรู้เปล่าว่าพี่อวยพรวันเกิดมา
นะ
แล้ว
อ่า
เราไม่รู้ไงเขา
เออ
ก็แคปส่งมาให้ดู
กูก็คุยเรียกกันหนูนะมันนะ
อ่า พี่
ก็เกรงใจแหละ
เออ
นะเขาบอกว่าให้เรียกเขาว่าเฮีย
เราโป๊หรือเปล่า
อ๋อ
หนูกับเฮีย
หนูก็เฮีย
หนูก็เฮีย
เฮีย
สมมุติถ้าเกิดเขาแบบยืนยันเลยว่าเขาจีบเราโอกาสเป็นไปได้มีไหมคะเราเปิดใจเปิดทางให้เขาไหมคะ
คือตอนนี้ค่ะเบสโสดนะคะก็โสดมาประมาณครึ่งปีแล้วแล้วก็ถามว่าเปิดใจไหมเปิดใจค่ะคือถ้าเกิดให้เขาเข้ามาคุยมาทำความรู้จักแล้วก็มาในเชิงที่ทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้นมันมีความสุขมากขึ้นเบสว่าก็ไม่แปลกที่เราจะลอง
อืม แล้วได้เช็คสถานะเฮียเขาไหมคะ
ก็เช็คคร่าวๆก็เช็คอยู่แล้วก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าที่ผ่านมาเรื่องความรักเบสไม่เจอเรื่องของแบบซับซ้อนเรื่อง
เออ เออ
อ่าฮะ
ของการนอกใจเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กังวลเหมือนกัน
การเช็คของเราคือแอบสืบหรือว่าเช็คตรงๆเลย
เช็คตรงๆหรือว่ายังไง
ถามตรงๆเลย
ก็ถามตรงๆด้วยแล้วก็มีแบบแฟนๆ FC ช่วยกันเช็คด้วย
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าไงเขาตอบว่ายังไง
ช่วยสกรีนช่วยสกรีนให้แล้วได้คำตอบจากเฮียเขาว่ายังไงพอเราถามเขา
คือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีคุยแต่พอว่าแบบพอได้มาคุยกับเราเขาก็บอกว่าเขาก็เลยบอกปฏิเสธไปหมดเลย
โอ้
เขาจี
เรียกเขาจีบ
บเขาจีบจ้ะหนู
ด้วย
เออ
ไม่กล้าออกตัวจริงๆอันนี้ไม่กล้าออกตัว
เออ กลัวเงือบจริงๆเหรอเนี่ย
กลัวเงิบ
สวยขนาดนี้กลัวเงือบ
กลัวสิ กลัวเดี๋ยวเขาบอกว่าอ๋อหนูไม่ได้สมมติว่าวันนึงไปสัมภาษณ์เฮียแล้วเฮียบอกว่าโอ้ไม่ได้จีบครับเป็นแค่
โอ้โห
เอา
น้องอ่ะทำไงอ่ะเราเงิบนะ
เขาเลิกคุยกับคนอื่นเพื่อมาคุยกับเธอเขาก็ไม่น่า
เออ นี่มันชัดยิ่งกว่า
จะแก้วเธอแล้วนะ
SD อีกนะ
เออ
โอเคแล้ว โอ SD อีกนะ
อ่ะแล้ว ชาวล็อกเป็นสเปคเรา
ชาวล็อก
เราชอบสเปคชาวล็อกอย่างเขาไหม
จริงๆอ่ะถ้าย้อนกลับไปตอน17 ปีที่แล้วอ่ะบอกเลยว่าเบสอ่ะกลัวพี่เขามากเลยนะ
ทำไมกลัวยังไง
กลัววงนี้มากเลยนะ
โอ้ ย
ทำไม
หนูไปได้ข่าวอะไรมาเหรอลูก
ชาวล็อกชาวล็อกอ่ะแล้วตอนนี้
เออ
แล้วชู้เหรอหรือยังไง
กลัวเรื่องอะไร
ความเจ้าชู้
อ่า
แล้วก็ความแบบคือใช่เวลาไปคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเราก็กลัวคนเจ้าชู้อะไรเงี้ยค่ะกลัวเพราะว่าจริงๆเบสเล่น
อ่าฮะ
MV มาเยอะอะไรเงี้ยให้ศิลปินแบบแต่ละคนก็จะดูแบบว่าแบบคือศิลปินที่เบสเล่นเนี่ยพี่บี้อย่างเงี้ยพี่โตศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยแดนดินแต่ละคนก็จะเป็นแนวแบบว่า
น่ากลัว
ละมุนละมุน
แต่พอเรามาเล่นวงแบงค์อะก็คือลุคเขาจะเป็นแบบร็อกมากร็อกเกอร์ตอนนั้นก็คือกลัวเขาตอนแรกก็บอกว่าก็คือไม่กล้าคุยด้วยเลย
เฮ้ยตอนนี้หนูอาจจะเป็นพี่พิชิตก็ได้
อ่า
พี่พิชิต
ใจเรา
มือปราบชาวร็อกอะไรเงี้ย
ชาวล็อก
เปลี่ยนจากชาวร็อกเป็นชาวรัก
6 เดือนที่คุยกันมา
ไม่6 เดือน
อ้าว
6 เดือนที่เบสโสด
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่งเริ่มคุยกันเพิ่งเริ่มสนิทกัน1 เดือนเองค่ะ
1 เดือนที่คุยกันมาเนี่ยเขาโอเคไหมผ่านไหม
ชัดเจนไหมว่าเขาโสดจริงๆนะไม่ได้มีใครคุยกับเรา
เขาค่อนข้างชัดเจนนะคะเหมือนเขาแสดงความจริงใจแล้วก็เหมือนให้เกียรติเราค่ะก็คือเหมือนแบบเหมือนชัดเจนเลยว่าเอ้ยลงคอนเทนต์คู่กับเราก็คือถ้าสมมติว่าเขามีคนอื่น แล้วต้องมีสาวๆแบบโผล่บ้างนะอะไรอย่างนี้เขาก็เลยชัดเจ นเลยว่าสิ่งที่เลสรู้สึกว่าเฮียแกเขาน่ารักคือเขาให้เกียรติเรานะแล้วก็เขาเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเราอยู่กับเขาหรือคุยกับเขาอะทำคอนเทนต์ด้วยกันอะมันมีแต่ความสุขแล้วก็ณเวลาเนี้ยมันมีความสุขรู้สึกว่าจนแบบลืมตาว่าบางทีเราต้องกดไว้อะ
ตอนที่เขาลงรูปเราครั้งแรกเขามาขออนุญาตเราก่อนไหม
ใช่ใช่
อ่าเออ
บอกว่าที่เขาเป็นคนน่ารักมากคือเขาขออนุญาตก่อนทุกครั้งไม่ว่าจะแท็กอะไรไม่ว่าจะลงรูปอะไรให้เราดูก่อนไม่ใช่ไอ้ดูให้ดูอะไร
อ๋อ อ่าฮะ
เขาก็จะให้เราดูผ่านไหมอย่างเงี้ยไม่ก็ผ่านโอเคคือน่ารักเป็นความตลอดทุกครั้งตั้งแต่แรกที่เขาทำคอนเทนต์ค่ะคือมันเริ่มต้นจาก TikTok เลยคือเหมือนว่าเขามาชวนจอยเลยคือก็เขาก็เล่นกีตาร์โชว์แล้วเขาก็โซโล่ท่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็นั่งฟังอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ขออนุญาตแบบตัดแบบเนี้ยไปลงช่องของเขาพอไปลงเสร็จแบบมันดีมากแล้วก็แบบคนแบบเฮ้ยอยากเห็นทำ reaction MV ด้วยกันมันก็เลยเกิดเป็นที่มาที่ไปที่เลยว่าเฮ้ยนัดกันทำ reaction MV แล้วก็มีการทำคอนเทนต์มีเต้นนู่นเต้นนี่อะไรอย่างเงี้ยชาวร็อกอยู่ก็มาเต้นด้วยคนก็เชียร์เยอะคือเลยแบบคือรู้สึกว่าสิ่งที่เลยโอเคมากๆคือทุกคนแบบน่ารักจริงทั้งแฟนๆทั้งฝั่งที่ตัวเองฝั่งตัวเองทุกคนบอกว่าน่ารักคู่นี้น่ารักเชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราชอบไหม
ชอบไหมชอบเลยนะ
ชอบที่เขาทำแบบนี้ให้เราชอบใดๆต่าง
ตั้งใจ
น่ารักน่ารักชอบ
ได้ได้ได้นะใครโทรมา
ๆเอา เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่เอาใจ
ไม่ใช่
แล้วถือว่าเขาพิชิตใจคะแนนเราขึ้น แล้วนะตอนนี้
เบสว่าแบบของแบบนี้ใช้เวลาดูสักพักนะคะทุกอย่างเพราะว่าเพิ่งรู้จักกันจริงๆเพิ่งมาเริ่มสนิทกันเดือนนี้ค่ะคือเบสรู้สึกว่าความสัมพันธ์เราไม่ควรจะรีบไม่ควรจะเร่งทุกอย่างมันควรจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยเรียนรู้กันเพราะว่าไลฟ์สไตล์ของเบสกับพี่เขาค่อนข้างแตกต่างกันเยอะ
จากที่ตอนแรกกลัวตอนนี้มันเริ่มมีความชอบ
ชอบบ้างไหม
ตั้งแต่เขาโกนหนวดโกนเคราเอาจอนออกดูสะอาดสะอ้าน
เอา
เขาทำเพื่อเราเหรอ
ไม่เขาเปลี่ยนลุคเป็นปัจจุบัน
อ๋อ
สมัยก่อนเขาจะผมยาวๆ
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็จะมีเคราแพะแล้วก็จะมีจอนแล้ว
อ่า
เคราแพะมีจอนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่ามันแบบแนวแบบแต่ตอนนี้ก็คือเขาก็โกนหนวดโกนเคราทุกอย่างมาก็ดูแบบเป็นลุคแบบโตขึ้นเลยค่ะแต่เบสก็คุยกับเขาตรงๆนะว่าแบบเบสถึงเราไม่รู้จักกันเราอยากให้มันเป็นสิ่งที่ดีเราอยากให้เขาเข้ามาเรามีความสุขเขามีความสุขเราเติมความสุขให้กันไม่ใช่ว่าใครคนใดคนหนึ่งแต่ว่าขาดเขามาขอขาดตรงเลยค่ะ
แล้วถ้าวันนี้เขาขอเปลี่ยนสถานะจากคู่จิ้นเป็นคู่จริง
พร้อมไหม
ยังไงยังไงโอเคไหม ขอเวลาก่อน
โอ้
ต้องรอให้เขาขอใช่ไหม
ย
ต้องรอให้เขาขอใช่ไหม
เอาช่วงโปรไปก่อนเนอะ
ต้องดูมันสักพักอะค่ะเราต้องให้เวลาเราไม่รู้ช่วงนี้มันโปรโมชั่นเนาะช่วงแรกๆอะไรอะไรก็ดีไปหมดอะไรอะไรก็ดูน่ารักเราต้องดูกันยาวๆเพราะว่าบางครั้งเราเห็นด้านดีแต่เรายังไม่เห็นด้านใจเรายังไม่เห็นด้านใจว่าเป็นยังไงเพราะว่าตั้งแต่รู้จักกันมาก็คือยังไม่ได้มีปัญหาหรือทะเลาะหรือมีอะไรปากเสียงกันเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นลักษณะแบบไหนค่ะแล้วก็พอเราอายุขนาดนี้แล้วเราอยากได้ความรักที่มันมั่นคงแล้วก็จริงจังคือเราไไม่เอาแบบผ่านมาแล้วผ่านไปผ่านมาแล้วผ่านไปไม่เอาแล้ว
อ่า
ข้อไหนที่คุณให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งสำหรับการที่จะคบใครสักคน
การให้เกียรติกันค่ะการคุณค่าซึ่งกันและกัน ทำค่ะ
เมื่อกี้เราบอกเมื่อกี้เราบอก เออว่าเขาก็ตรงปากนะ
ทำเขาให้เกียรติมากค่ะแล้วก็น่ารักค่ะใช่อันนี้คือสิ่งที่เราประทับใจเขาเวลาในไลฟ์คนเขาถามว่าประทับใจอะไรในตัวเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนที่ให้เกียรติค่ะแล้วก็เป็นคนแบบมีอะไรขออนุญาตตลอด
อืม
แม่ว่าไง
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าค่อยๆดูนะอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าเขากังวลเรื่องโรคชู้
อ๋อ
เขาคุณพ่อก็กลัวแม่ก็กลัว
แล้วเข้าไปข้างในคุณพ่อคุณแม่เลยไหมเข้าหาคุณพ่อคุณแม่เลย
ยังค่ะยังไม่ได้มีโอกาสได้เจอยังค่ะคือเบสมองว่าเหมือนเราก็ต้องพิสูจน์ตัวเองเนาะว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นแบบที่ภาพลักษณ์ของศิลปินหรือนักดนตรีนะคะที่บางทีไปเล่นคอนเสิร์ตก็มีสาวๆกรี๊ดเกาะกลางขอบเวทีขอบเวทีอะไรเงี้ย
ยังไม่ได้เจอกัน อ่า อ่าฮะ
แล้วก็แบบสาวเยอะมากนะ ใช่ไหมก็เลยแบบต้องให้เขาพิสูจน์ตัวเองค่ะเบสบอกว่าบอกเขาเสมอว่าอะไรก็ตามค่ะถ้าเราไม่ได้เป็นเราไม่ต้องกังวล
อ่า อ่า
ทุกอย่างให้เวลาพิสูจน์
แล้วเขารู้ไหมว่าพ่อแม่เราก็กลัวความเรื่องลูก
ดูเรื่องนี้
รู้
เขาว่าไง
ก็บอกเขาว่าอย่าท้อ
โอ้ย
เฮ้ย
เราก็ไม่เปิดทางเราก็เปิด
เราก็มีใจนะเนี่ย
เปิดทางให้เขาอยู่นะ
ทางนะ เราก็เปิดทางนะ
ไฟเขียวนะเนี่ย
ไม่เราก็บอกว่าอย่าท้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะแบบน้อยบ้างอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเบสเป็น ลูกสาวคนเล็กแล้วคุณพ่อคุณแม่ห่วงมากคือเขาไม่ให้ไปไหนมาไหนเลยสักเท่าไหร่นะคะต้องขออนุญาตทุกครั้งอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็อาจจะแบบไม่ชินอะไรเงี้ยคือ
อืม
อ่า
เบสอันนี้เล่าให้ฟังตรงคือตั้งแต่โตมาถึงปัจจุบันไม่เคยแบบมีคบใครมาเนี่ยเขาก็ไม่เคยมาบ้านใครเลยแม้กระทั่งบ้านเพื่อนอะไรเงี้ย โตอายุขนาดนี้แล้วอ่ะใช่เพราะฉะนั้นคือมันก็อาจจะยากนิดนึงในการที่แบบว่าบางครั้งถ้าเด็กสมัยใหม่ที่ผ่านมาก็จะใช้ชีวิตได้เรียนรู้ชีวิตในเบสก็จะเหมือนอยู่ในกรอบเลยค่ะซึ่งเขาอาจจะไม่เคยเจอครอบครัวที่แบบว่าเลี้ยงแบบใส่ในหินอ่ะ
อ่า
มันก็จะยากนิดนึง
ทีนี้เราให้แนะนำเขาต้องตั้งใจว่าเขาสามารถ
ใช่
ผ่านด่านได้ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ผมสีฟ้าเลย
อ่า
ผมอย่างสีฟ้า
อ่าโอเคเนาะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เบสถ่ายรูปกันลูก